โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตใหม่กันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็คือมีทั้ง 3 โลกนะครับท่านผู้ชม ต้องบอกก่อนเลยว่าอีเวนต์นี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มาคั่นกลางสำหรับอัปเดตต่อไปนี่เองนะครับ แต่น้อย Blox Fruits update ก็ดีใจแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมีอะไรให้ทำมากขึ้นแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนบ้านดูด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้จะถึง 200,000 sub แล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าถึงเมื่อไหร่แล้วก็มีของรางวัลแจกให้แน่นอนนะครับ เป็นผลกิโล1ล้านผลนะครับผมแหมเอาไปเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับ หากใครหาร้านบริการอยู่นะครับ Nemo Shop มีบริการมากมายนะครับ มีทั้ง map Grow a Garden นะครับ แล้วก็มี map อื่นด้วยนั่นเอง แล้วก็มีรับ gift game pass ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ไปใช้บริการได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตกันให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็บอสมาพอดีเลยนะครับผม อย่างแรกเลยคือวิธีในการมาเกาะนี้นะครับสำหรับเกาะนี้ก็วิธีในการมาก็คือ เราสามารถที่จะกดที่ไอคอนตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีไอคอนโอนี้อยู่ที่ตรงนี้ เราก็กดไปได้เลย ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 3 โลกเลยนะครับ โลก 1 โลก 2 โลก 3 ก็คือจะมีหมดเลยสำหรับจุดโลก 1 นะครับ มันก็จะมีหลายจุดมากนะครับ แต่ผมจะบอกเป็นคร่าวๆแล้วกันก็คือ จะอยู่ตรงเกาะเกาะกลางนะครับ หรือว่าเป็นเกาะสุ่มผลนั่นเองนะฮะ แล้วก็ส่วนโลก 2 นะครับ ก็คือจะเป็นตรงจุดเริ่มต้นเลยนะครับของโลก 2 เกาะเริ่มต้นเลยนะครับ ตรงที่ warp จุดเริ่มต้นของโลก 2 ก็คือจะมีเลยนะครับ เป็นตัวที่มีชื่อว่าโอนินั่นเองนะครับ เหมือนกันกับโลก 1สำหรับโลก 3 ก็คือจะมี 2 จุดที่ผมรู้นะครับ ก็คือจะมีที่เกาะเต่านะครับ เป็นในแมนชั่นนะครับ ก็จะมีนะครับผมตัว warp เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะมีตรงเกาะ Sea Castle นะครับ ก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ตรงเกาะ ตรงที่ทำผลตื่นนี่นะครับ ก็คือจะมีตัวหนึ่งนั่นเอง ก็จะมานี่นะครับสำหรับวิธีในการมาเกาะนี้นะครับ ก็มันจะเป็นเกาะใหม่นะครับ ก็ warp มาได้เลยนี่เองนะครับผม โอเค ส่วนในเกาะนี้นะครับ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือจะมีบอสนะครับ ซึ่งบอสจะมีชื่อว่า Race Commander ไหนๆก็เกิดแล้วก็ขอพูดเลยละกันสำหรับเจ้าบอส Race Commander นะครับ ก็คือมันจะเกิดทุกประมาณ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ จะเกิด 1 ตัวนั่นเองนะครับ ก็นั่นก็คือบอส Race Commander สำหรับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างในก็วาร์ปไปดูได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนั่นเองนะครับ โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน โอ้ยยังไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้โห เลือด4 ล้าน นี่เขา buff มาเนี่ย ตอนแรกเลือดมา400,000นะครับ แต่ว่าตอนนี้ปรับเป็น4 ล้านแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเลือดเยอะมากโอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตีก่อนแล้วกัน แต่น่าจะตีไม่ตายนะครับ เลือดมันเยอะมากนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตาย ตายเองแล้วตอนนี้ โอเค ซึ่งถ้าใครที่ตีตายนะครับ ผมสรุปให้ง่ายเลยมันจะมีโอกาสได้ของใหม่นี่เองนะครับ ก็คือจะมีโอกาสได้ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้หมวกใหม่นี่เองสำหรับผ้าคลุมกับหมวกใหม่ตอนนี้นะครับผมยังไม่รู้ว่ามันบวกอะไรบ้างนะครับสำหรับ status ก็ ซึ่งในตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เหมือนผมจะรู้แล้วนะครับว่ามันช่วยบวกอะไรบ้างนั่นเองนะสำหรับอุปกรณ์ 2 อย่างนี้นะครับ ก็คือเหมือนในเจ้าอุปกรณ์ 2 อย่างนี้นะครับ จะบวกเรื่องการได้รับโอนิโทเค็นนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ 15%นั่นเองนะท่านผู้ชม และก็คือนะครับจะเพิ่มการป้องกันนะครับการโจมตีนะครับจากระยะประชิดนะครับ พวก melee นะครับก็คือ พวก melee กระดาบนะครับก็คือจะป้องกันนะครับเพิ่มมากขึ้น 5% นี่เองนะครับแล้วก็คือเหมือนจะสร้างความเสียหายนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับจากการโจมตีนะครับ melee กับดาบนะครับเพิ่มขึ้น 5% นี่เองนะครับแล้วก็จะบวกพลังชีวิตอีก 500นี่เองนะครับก็คือจะประมาณนี้นี่เอง มีโอกาสได้รับ Oni Token เพิ่มมากขึ้น 15% นะครับแล้วก็ป้องกันการโจมตีนะครับจากดาบแล้วก็ melee 5% แล้วก็เพิ่มความเสียหายในการที่เราโจมตีพวก melee กระดาบของเราเองนะครับอีก 5% นี่เองนะครับแล้วก็เพิ่มเลือด 500 ก็จะมานี้นี่เองนะครับ ก็มีโอกาสได้ผ้าคลุมใหม่นะครับกับหมวกอันใหม่นี่เองนะครับซึ่งเป็นของใหม่อีเวนต์นี้นี่เองแล้วก็เมื่อเราตีตายเสร็จแล้วนะครับมันจะมีโอกาสได้เป็นเหรียญโทเค็นด้วยนั่นเองนะครับทุกครั้งที่เราฆ่านั่นเองนะจะมีโอกาสได้เหรียญโทเค็นซึ่งก็จะสุ่มไปนะครับแล้วแต่ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่โชคดีหน่อยจะได้เป็นของสวมใส่อาจจะเป็นพวกโทเค็นอาจจะเป็นพวกผ้าคลุมหรือว่าอาจจะเป็นพวกหมวกใหม่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเลือด4ล้านเนี่ยผมคงตีไม่ไหวแน่นอนนะครับมันเยอะมากนะครับ4ล้านนี่คือไม่น่าไหวอ่ะต้องตีหลายคนเลยโอเคก็สำหรับบอสก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้นะครับส่วนต่อไปจะเป็นทางด้านขวาตรงนี้นะครับตรงต้นไม้สีขาวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงด้านประมาณขวาของเกาะนี่เองนะครับก็จะมี NPC 2 ตัวนะครับผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะเล็กกาชานะครับสำหรับตัวเล็กกาชานะครับก็จะเป็นตัวสุ่มกาชานี่เองนะครับตามชื่อเลยต้องใช้ทั้งหมดนะครับ250 Oni Token นะครับในการสุ่มกาชานั่นเองสำหรับเจ้า Oni Token เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับนี่เลย Oni Token นะครับสามารถที่จะหาได้จากการตีมอนนะครับในเกาะนั่นเองนะครับหรือว่าจะตีบอส Commander ก็ได้เหมือนกันนะครับไอ้เจ้าตัวเลือด 5,000 เนี่ยไอ้เลเวล 5,000 เนี่ยนะครับก็คือตีก็มีโอกาสได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ Oni Token นะครับก็คือ ได้ง่ายมากนะครับก็คือตีมอนก็ได้มอนก็คือตีพวกนี้นะครับพวกโอนิเนี่ยนะครับ พวก Oni Soldier เนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยนะครับก็คือจะมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับโอนิอะไรวะเนี่ย Oni Soldier นะครับโอเคมีโอกาสได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งไอ้พวกมอนรอบเกาะนี้นะครับที่มันเป็นพวก Oni Soldier เนี่ยนะครับมันจะสุ่มเกิดนะครับทุกประมาณ5นาทีจะเกิดทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือเกิดบ่อยมากนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับทีละ10โทเค็นถ้าตีรอบหนึ่งนะครับในเกาะนะครับประมาณ5นาทีเกิดทีหนึ่งก็เท่ากับว่า5นาทีได้ทีประมาณ120นั่นเองนะครับ โอเค ตายไปแล้วนั่นเอง แล้วก็จะมีฝั่งโน้นอีกนะครับมีทั้งหมด3ฝั่งด้วยกันนะครับถ้าตีทั้งหมดก็ได้ประมาณสัก120โทเค็นนั่นเองนะครับสำหรับมอนเกิด5นาทีก็ฟาร์มโทเค็นกันมันๆนั่นแหละนะครับผมก็คือยาวๆนั่นเองนี่ครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็ตีไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มโทเค็นก็ตีได้เลยนั่นเองสำหรับโทเค็นนะครับถ้าใครมีครบแล้วก็เอามาสุ่มได้นั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่ได้สุ่มได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้มันจะมีข้อความบอกอยู่นะครับผมก็คือเราสุ่มได้10รอบนี่เองนะครับใน2ชั่วโมงทุกๆ2ชั่วโมงนะครับจะรี ครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือจะรีรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมทุกๆ2ชั่วโมงนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าเราสุ่มได้10รอบเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องรอ2ชั่วโมงใหม่นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะสุ่มอีกรอบหนึ่งได้นั่นเองนะครับผมก็คือมันจำกัดอยู่นะครับว่า เราไม่ได้สุ่มได้เรื่อยๆนะครับ เราสุ่มได้แค่ 2 ชั่วโมงแค่ 10 รอบนี่เองนะครับ ต่อ 2 ชั่วโมงนี่เอง ซึ่งมันก็จะมีของข้างในด้วยนี่เองนะครับสำหรับของข้างในก็จะมีพวกนี้นะครับ นี่เลย ก็จะมีเป็นพวกแบบผ้าคลุมนะครับผมแบบนี้ แล้วก็จะมีโทเค็นนะครับ โทเค็นก็จะได้ 500 อัน แล้วก็จะมีพวก material เกลือๆกับคูณ2เลเวลอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ แล้วก็จะมีเป็นผลปีศาจด้วยนี่เองนะครับ ซึ่งผลปีศาจก็จะมีที่เข้ามาใหม่ด้วย ก็จะมีเป็น diamond นะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ผล diamond ที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็น skin นะครับ ซึ่งเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรเลย ซึ่งมันมีบอกอยู่นะครับสำหรับสีของ skin diamond นะครับ ก็จะมีเป็นโทพาสนะครับ แล้วก็มี emerald นะครับ แล้วก็มี rose นะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็สุ่มมาแล้วนะครับ ได้ผล diamond เป็น skin มา ก็คือเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงอะไรมานี้นะครับ ถ้าเป็น ruby ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าใครมีโทเค็นเอามาสุ่มได้นะครับ ก็ 2 ชั่วโมงรีรอบหนึ่งนี่เองนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตรงนี้นี่เองนะครับ ก็จะมีเป็นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้แลกเบ็ดใหม่ได้นี่เองนะท่านผู้ชม ก็เบ็ดจะมีชื่อว่า Shark Rod นะครับผมเป็น Corrupted นี่เองนะครับ เบ็ดชื่อว่า Shark Rod นะฮะ ก็คือเราต้องตกปลาแล้วก็เอามาแลกนั่นเองนะครับสำหรับปลาก็คือตกที่ตรงนั้นนี่เองนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ทางด้านขวานิดนึงนะครับ ต้องตกในรูแบบนี้นะครับ เป็นเหมือน portal warp อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราไปตกตัวอื่นมันจะไม่ได้นั่นเองนะครับ เราต้องตกตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ทำการตกไปก่อนละกันนะครับ โอเค ซึ่งปลาก็จะติดเป็น buff สีแดงแบบนี้นี่เองนะครับ เราก็ทำการเก็บมานะครับผม โอเค เก็บมานะครับผมสำหรับปลาก็จะเป็นปลาแบบติด buff สีแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเอามาแลกได้นั่นเองนะฮะ วิธีการแลกก็คือกดที่ NPC นะครับ แล้วก็ทำการกดอันที่ 3 นะครับ Exchange Fish นะครับผมมันก็จะทำการแลกให้นั่นเองนะครับ แล้วกด confirm ไปนะครับ มันจะได้โทเค็นมา 10 อันนี่เองนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นที่ตรงนี้นะครับผม ตรงล็อตนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมมี 15 ใช่ไหมผมแลกไป 15 ตอนนี้มี 16 แล้วนะครับ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 100 นะครับ แล้วก็มาแลกนั่นเองนะครับ ก็คือตกปลาตรงรูหนอนตรงนี้นะครับ ให้ครบ 100 ตัวนะครับ แล้วก็เอามา exchange ตรงนี้นะครับ แลก 100 ตัวนะครับ แล้วก็ทำการนะครับผมมาเอาเบ็ดใหม่นี่เองนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ตกปลาแล้วเอามาแลกนะครับ ก็ชิวๆ ตกไป100ตัว ส่วนต่อไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่ตรงต้นไม้เลยจะเป็นที่ craft นะครับผมน้ำยาอันใหม่นี่เองนะครับ ก็จะมีน้ำยาใหม่ก็จะมีเป็น Monk Potion นะครับ แล้วก็จะมีโอนิโซนะครับ แล้วก็จะมี Invisibility Potion นี่เองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Invisible นะครับผม Potion นะครับ Invisibility เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆคือน้ำยาล่องหนนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรมาก ก็ใช้ Uncommon Fish ในการแลก2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ Yeti นะครับผม Yeti Fur ในการแลก แล้วก็ใช้ Rare Fish นะครับในการแลกอีก1ตัวนะครับผม ส่วนต่อไปจะเป็น Monk Potion นะครับสำหรับ Monk Potion ก็คือเหมือนจะเป็นน้ำยาพระนะครับผมซึ่งจะบวกระยะเวลาในการ PVP มากขึ้นนะครับผม 10 นาทีนี่เองนะครับท่านผู้ชม โอเคก็จะมานี้ แล้วก็ใช้ปลา rare fish 3ตัวกับ scrap metal นะครับ แล้วก็ใช้หนัง 1 อันนี่เองนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นโอนิโซนะครับสำหรับโอนิโซก็คือจะเป็นน้ำยาที่จะแยกร่างนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับของเราขึ้นมานั่นเองนะครับ อีกหนึ่งตัวเหมือนเป็นการโคลนนิ่งอะไรมานี้นะครับ ก็คือเหมือนจะเป็นการโคลนนิ่งนะครับ อีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่เป็นเหมือนตัวเรานะครับ ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะทำการต่อยตีได้เหมือนเราเลยนี่นะครับ เหมือนเป็นตัวโคลนนิ่งอะไรมานี้ เหมือนเป็นตัวแยกร่างนะครับ ก็ง่ายๆนะครับประมาณนี้ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือใช้ rare fish 1ตัวแล้วก็ uncommon 2ตัวนี่เองนะครับ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับอัปเดตนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แล้วก็ส่วนโค้ดใหม่เนี่ยผมยังไม่เจอนะ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่ใต้ล่างคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ สำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีมาเท่านี้นะครับ เป็นอัปเดตขั้นกลางนั่นเองนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนอัปเดตหน้านะครับ ก็น่าจะมาแล้วนะครับ เป็นผลเพนนั่นเองนะครับ นี่ What's next นะครับ นั่นคือเพนอัปเดตนี่เองนะครับสำหรับอัปเดตน่าจะเป็นผลเพนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็รอติดตามได้เลยนี่เองนะครับ โอเค ส่วนในตอนนี้นะครับ ผมจะลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือสลับตรงนี้นะครับสลับโทรศัพท์เลยนะครับ ก็คือมาที่ตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้ฟันเฟืองแล้วก็กด more option มันจะมีตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ เป็น Ally FX on นะครับ ก็คือเหมือนจะช่วยอาการแบบ lag นะครับ ผมอะไรมานี้นะครับ เหมือนจะ fix lag นะครับ ลองกดใช้ได้นะครับสลับmobile นะครับท่านผู้ชมก็จะมานี้นะครับ ก็จะเป็นการ Ally อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ผมน่าใช่นั่นแหละนะให้นั่นเองนะครับ ก็จะมานี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวทุกคนนะครับ ลาไปก่อนนี่นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอัปเดตหน้าครับผมอัปเดตผลเพนก็ จะเป็นยังไง รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย see you ครับ